สวัสดีค่ะครูธีรยาสิทธิประวัติหรือครูแตนค่ะจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต2ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ในการเรียนรู้สุขศึกษานั้นก็คือเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของร่างกายของเราเรื่องของชีวิตของเราเรื่องสุขภาพของเราค่ะสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตก็คือเรื่องของการบริโภคค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ เราเคยได้ยินคดีเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องเกี่ยวกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพอะไรมาบ้างไหมคะแล้วเหตุการณ์เหล่านั้นมันเป็นอย่างไรบ้างนักเรียนเคยได้ยินข่าวสารต่างๆเหล่านี้หรือเคยอ่านหนังสือหรือเคยได้รับฟังจากพ่อแม่ผู้ปกครองมาบ้างไหมสิ่งเหล่านี้ในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะเราจะได้มาเรียนรู้กันต่อไปค่ะ ในหลายๆคนนะคะอาจจะเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการซื้อสินค้าต่างๆนะคะแล้วเราก็ได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพตามที่โฆษณาไว้ พอมีปัญหาเราก็ไปที่ร้านทางร้านก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้เปลี่ยนไม่ยอมรับผิดชอบอะไรค่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วถามว่าเวลาเราซื้อของเราซื้อสิ่งของต่างๆนั้นเราอยากได้ของดีมีคุณภาพเราไม่ได้อยากได้ของที่มันมีปัญหาเราอยากได้ของที่มันสามารถใช้ได้ดีแล้วก็ทนทานแล้วก็คุ้มราคาค่ะแต่พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเป็นปัญหาระหว่างผู้ซื้อกับตัวเราซึ่งเป็นผู้บริโภคในการที่จะซื้อสินค้านั้นค่ะปัญหาต่างๆที่ผู้บริโภคสินค้าพบเจอไม่ได้รับความเป็นธรรมมันก็มีมากมายและที่สำคัญก็คือปัญหาที่พบว่าสินค้าที่ซื้อไปใช้เป็นเครื่องอุปโภคและบริโภคนั้นมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ก่อให้ทำให้เกิดโรคเกิดการเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็อุบัติภัยบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตได้ด้วย สำหรับเรื่องการฟ้องร้องเอาผิดต่อผู้จำหน่ายหรือผู้ผลิตสินค้านั้นก็เป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้นเองค่ะมันไม่ใช่การป้องกันที่จะไม่ให้เกิดปัญหาสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการควบคุมดูแลการผลิตสินค้าและการให้บริการต่างๆให้จัดทำอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐานตลอดจนควบคุมในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าให้เป็นความจริงแล้วก็ตามคุณภาพของสินค้าไม่ให้โกหกหลอกลวง แล้วก็ให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารสินค้าต่างๆได้ โดยรับรู้ทั่วๆกันค่ะ ซึ่งในเรื่องของการบริโภคตรงนี้นะคะเราก็จะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้บริโภคค่ะ และในวันนี้ค่ะครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้รับชมซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิผู้บริโภคเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะครูจะให้นักเรียนได้ชมคลิปในช่วงแรกก่อนค่ะเราพาไปกันไปดูคลิปเลยค่ะ
กสิมิตรเร สวัสดีครับ สนใจอะไรสอบถามได้นะครับ
ผมเอาของมาเปลี่ยนนะฮะ
เปลี่ยน เปลี่ยนทำไมอะน้อง
ก็สินค้ามันไม่มีคุณภาพไงฮะ
อะไร ซื้อแล้วไม่รับคืนน้อง
โฆษณาเกินจริงฮะ
เฮ้ย พูดดีๆ เฮ้ย
ฉลากอ่ะก็ของปลอม
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
สัญญาก็เอาเปรียบฮะ
ขึ้นเสียงเหรอ
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเอาเปรียบผู้บริโภคฮะ
จากคลิปที่นักเรียนได้ดูไปนะคะจะเป็นปัญหาในเรื่องของการที่ผู้ซื้อสินค้านะคะมีปัญหาในเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าไปแล้วมันก็มีปัญหาก็มาติดต่อที่ร้านแล้วก็ที่ ก็จะขอเปลี่ยนสินค้านะคะแต่ผู้ประกอบการผู้ขายเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีอารมณ์เกิดขึ้นมา เหตุการณ์แบบนี้ค่ะมันหลายๆหลายๆครั้งหลายๆทีเราก็จะได้เห็นในภาพข่าวก็เป็นทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการทะเลาะเกิดปัญหาในเรื่องของการไม่เข้าใจกันนะคะซึ่งมันก็จะทำให้เกิดปัญหาที่ตามมาอีกในหลายๆเรื่องค่ะแต่ถ้าเหตุการณ์นี้มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอีกทางหนึ่งนะคะมันก็จะส่งผลดีต่อผู้บริโภคก็คือถ้าผู้ประกอบการนั้นยินยอมให้เขาได้ปรับได้เปลี่ยนสินค้าตามความรับผิดชอบของผู้ประกอบการหรือผู้ขายนะคะแต่ถ้าไม่ยอมปุ๊บก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเรามาดูกันต่อไปนะคะว่าจากคลิปนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับผู้บริโภคแล้วก็ผู้ขายค่ะเราไปดูคลิปกันต่อค่ะ
ไอ้ตีจัดการ
ก็ให้เขาเปลี่ยนไปสิ
ทำไมอ่ะ
ก็เขามีสคบคุ้มครองอยู่
สคบคืออะไรเหรอฮะพี่ชาย
สคบ คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เป็นหน่วยงานที่ดูแลสิทธิของผู้บริโภค จากการกระทำของผู้ประกอบธุรกิจในเรื่องที่เกี่ยวกับการบริโภคสินค้าและบริการ ในส่วนที่ยังไม่มีกฎหมายอื่นดูแล โดยจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ได้แก่ ด้านโฆษณา ด้านฉลาก ด้านสัญญา ด้านธุรกิจขายตรง และตลาดแบบตรง
คุยกับใครวะ
โดยจะเริ่มจากการรับเรื่องร้องทุกข์ ต่อด้วยเจรจาไกล่เกลี่ย และดำเนินการฟ้องร้องคดีแพ่งแทนผู้บริโภค
โอ้โหยอย่างนี้ก็เสร็จสิฮะพี่
ใจเย็น ต้องไกล่เกลี่ยก่อน สรุปเอาไง
เอา
อืมต่อให้ไม่มีสคบ แต่พี่ก็ควรจะสำนึกด้วยตัวเองนะฮะ ผู้ประกอบการใจสะอาด
ปราศจากการเอาเปรียบผู้บริโภค
ค่ะและจากที่เราได้ชมคลิปไปนะคะเราจะเห็นได้ว่าในคลิปนี้นะคะมันจะเป็นภาพที่มีลักษณะของตอนช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของเกิดอารมณ์เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะแต่ด้วยความที่ในประเทศไทยของเรานั้นมีหน่วยงานที่คุ้มครองผู้บริโภคอยู่นะคะดูแลเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคก็จะมีการไกล่เกลี่ยแล้วการดูแลแล้วก็เป็นการที่บอกว่าต้องยินยอมชดใช้ชดเชยในเรื่องของสิ่งของที่มันผิดให้เปลี่ยนหรือชดเชยในเรื่องของค่าเสียหายอะไรต่างๆขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างของคลิปที่ครูนำมาให้กับนักเรียนได้รับชมแล้วก็ดูกันค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนั้นนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญที่ภาครัฐต้องให้ความสำคัญแล้วก็ดำเนินการในการให้การคุ้มครองรวมทั้งในเรื่องของกระบวนการผลิตสินค้าการบริการการโฆษณาการประชาสัมพันธ์สินค้าไม่ให้ผู้บริโภคนั้นถูกเอาเปรียบแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้สินค้าและบริการตลอดจนเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาผู้บริโภคก็จะได้รับความคุ้มครองตามสิทธิของผู้บริโภคอย่างเป็นธรรมค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จักคำคำหนึ่งกันก่อนคำว่าผู้บริโภคครูพูดมาหลายรอบแล้วนักเรียนเข้าใจไหมคะว่าผู้บริโภคนั้นคืออะไร ผู้บริโภคก็คือผู้ที่ซื้อสินค้าผู้ที่ใช้บริการหรือผู้ที่ใช้สินค้าต่างๆนั่นเองค่ะ เพราะนั้นในการดำเนินการที่จะไม่ให้ผู้บริโภคถูกเอาเปรียบแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็มีความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการตลอดจนเมื่อเกิดปัญหาขึ้นผู้บริโภคต้องได้รับการคุ้มครองตามสิทธิของผู้บริโภคอย่างเป็นธรรมค่ะ สิทธิของผู้บริโภคย่อมได้รับการคุ้มครองในการได้รับการร้องในการได้รับข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ ร้องเรียนเพื่อให้รับการแก้ไขเยียวยาความเสียหายรวมทั้งมีสิทธิ์ที่จะรวมตัวกันเพื่อพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภคด้วย โดยให้มีองค์กรเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยที่เป็นอิสระจากหน่วยงานของรัฐซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนผู้บริโภคทำหน้าที่ให้ความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาของหน่วยงานของรัฐในการตราและการใช้บังคับกฎหมายและให้เห็นในการกำหนดมาตรการต่างๆเพื่อคุ้มครองผู้บริโภครวมทั้งตรวจสอบและรายงานการกระทำหรือละเลยการกระทำอันเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคทั้งนี้ให้รัฐสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการขององค์กรอิสระดังกล่าวด้วยนะคะในเรื่องของสิทธิผู้บริโภคค่ะประเทศไทยได้ให้ความสำคัญต่อสิทธิของผู้บริโภคโดยกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 มาตรา 46 ว่าสิทธิของผู้บริโภคย่อมได้รับการคุ้มครองบุคคลย่อมมีสิทธิร่วมกันจัดตั้งองค์กรของผู้บริโภคเพื่อคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภค แล้วก็พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพ.ศ. 2522 แก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ.
2556 ได้บัญญัติสิทธิของผู้บริโภคให้ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายไว้ 5 ประการด้วยกันค่ะสิทธิของผู้บริโภค 5 ประการนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยข้อที่1นะคะก็คือสิทธิที่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารรวมถึงคำพรรณนาที่ถูกต้องและเพียงพอของสินค้าและบริการสิทธิข้อที่2ก็คือสิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าและก็บริการค่ะข้อที่3จะเป็นสิทธิที่ได้รับความปลอดภัยในการใช้สินค้าและบริการสิทธิข้อที่4ก็คือสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาและที่สำคัญค่ะสิทธิข้อที่5นะคะก็คือจะได้รับการพิจารณาชดเชยความเสียหายค่ะเรามาดูรายละเอียดของสิทธิของผู้บริโภคในแต่ละข้อนะคะ ในข้อแรกค่ะสิทธิที่เราจะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและก็เพียงพอเกี่ยวกับสินค้าและบริการซึ่งก็จะได้แก่สิทธิที่ได้รับการโฆษณาหรือการแสดงฉลากตามความเป็นจริงแล้วก็ปราศจากพิษภัยแก่ผู้บริโภครวมถึงสิทธิที่ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการอย่างถูกต้องเพียงพอไม่หลงผิดในการซื้อสินค้าหรือรับบริการโดยไม่เป็นธรรมค่ะจากภาพในที่ครูนำมาให้นักเรียนดูจะเห็นเลยนะคะว่าเราต้องมีสิทธิ์ในการที่จะเห็นข้อมูลต่างๆบนฉลากสินค้าฉลากโภชนาการต่างๆเราสงสัยในรายละเอียดของสินค้าเราก็สามารถสอบถามได้อย่างเช่นการไปรับบริการในเรื่องของการหาหมอตรวจค่ารักษาพยาบาลต่างๆเราก็มีสิทธิ์ที่จะสอบถามเรื่องของค่ารักษาพยาบาลได้นะคะไม่ต้องเกรงใจหมอเรามีสิทธิ์ถามหมอก่อนได้ด้วยค่ะ ในเรื่องของสิทธิที่เราจะได้รับข้อมูลข่าวสารคำพรรณนาที่ถูกต้องและก็เพียงพอต่างๆนั้นนะคะข้อมูลที่เกี่ยวกับสินค้าที่ผู้บริโภคควรจะได้รับรู้ก็จะมีข้อมูลสำคัญก็คืออันที่1ก็คือเรื่องของราคาต่อหน่วยสินค้าซึ่งราคาผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถรู้ว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนดีหรือไม่ดีเพราะสินค้านั้นจะมีความแตกต่างกันที่บรรจุหีบห่อปริมาณขนาดแล้วก็สินค้าบางชนิดก็ไม่ยอมระบุราคาด้วยจึงทำให้ผู้บริโภคนั้นไม่สามารถทราบได้ในเรื่องของราคาของสินค้านะคะเพราะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะสอบถามเรื่องของราคาสินค้าได้อันที่2ค่ะก็คือเรื่องของป้ายโภชนาการหมายถึงว่าในการให้ข้อมูลข่าวสารของสินค้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะการบริโภคอะไรไปในสินค้านั้นใช้อย่างไรเพื่อผู้บริโภคนั้นจะได้ทราบรายละเอียดซึ่งมันจะปิดอยู่ในผลิตภัณฑ์ของสินค้านั้นเพราะนั้นป้ายโภชนาการเนี่ยค่ะจะเป็นตัวบอกรายละเอียดในเรื่องของคุณภาพแล้วก็สารอาหารที่อยู่ในสินค้าได้ รายละเอียดอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์นะคะก็หมายถึงรายละเอียดเกี่ยวกับอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์ที่ประกอบด้วยวันเดือนปีที่ผลิตสินค้าหรือวันเดือนปีที่หมดอายุนะคะแล้วก็ความจริงเกี่ยวกับสินค้าที่ช่วยสนับสนุนก็หมายถึงว่าสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับผู้บริโภคผู้บริโภคจะต้องแยกข้อมูล ที่ได้ออกมาแล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อจะใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อเลือกใช้สินค้านั้นนะคะและข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของรายละเอียดของสินค้าค่ะผู้ผลิตอาจจะมีการกำหนดจำนวนของรายละเอียดของสินค้านั้นๆให้เหมาะสมกับผู้บริโภคโดยรายละเอียดของสินค้านั้นก็จะเปรียบเทียบกับสินค้าอื่นๆเพื่อที่จะเอามาสามารถในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อเลือกใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ สิทธิข้อที่2นะคะก็จะเป็นสิทธิในเรื่องของการมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าแล้วก็เลือกรับบริการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิที่เราสามารถสมัครใจที่จะเลือกซื้อเลือกใช้ด้วยตัวเราเองค่ะแล้วข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะคะก็ควรจะมีองค์ประกอบต่างๆอย่างเช่นดังนี้นะคะอย่างเช่นว่าให้ความรู้เกี่ยวกับเกณฑ์ที่ใช้ในการประเมินในตัวสินค้าแล้วก็บริการที่ต้องใช้เทคโนโลยีที่แบบมันจะยุ่งยากหรือซับซ้อนไหมจะได้เป็นทางเลือกให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหรือน้อยกว่าเดิมหรือเหมาะสมกับตัวเราหรือไม่นะคะให้มีทักษะในการบริหารและการตัดสินใจในระดับที่จะสามารถเทียบกับการศึกษาที่ให้กับมืออาชีพได้ให้ความรู้เกี่ยวกับองค์การธุรกิจต่างๆและการให้ความรู้ทางด้านการตลาดเพิ่มขึ้นโดยการพิจารณาให้ข่าวสารข้อมูลและความรู้แก่กับผู้บริโภคเกี่ยวกับตัวสินค้าแล้วก็บริการผู้บริโภคก็จะนำมาเป็นตัวที่ ประเมินว่ามัน ตรงกับความต้องการแล้วก็เหมาะสมกับตัวเราที่จะตัดสินใจเลือกซื้อนั้นหรือไม่นะคะอย่างเช่นเรื่องของการขายประกันชีวิตแล้วก็มีอิสระในการที่เราจะซื้อหรือไม่ซื้อเราก็จะศึกษารายละเอียดของประกันชีวิตก่อนถ้าเราชอบเราคิดว่าคุ้มค่าเหมาะสมกับเราเราก็เลือกซื้อสินค้านั้นหรือแม้กระทั่งการไปเลือกซื้ออาหารตามตลาดต่างๆตามร้านค้าต่างๆเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อด้วยความสมัครใจนะคะแม่ค้าบางร้านเนี่ยเราถามราคาแล้วเราไม่ซื้อแม่ค้าก็จะทำท่าโกรธหรือบอกว่าจะทำเสียงแบบกระทบกระแทกเดียดดันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขาไม่มีสิทธิ์จะทำแบบนั้นกับเราเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะสอบถามราคาก่อนที่เราจะเลือกซื้อสินค้าแล้วเหมือนกับเสื้อผ้าบางอย่างนะคะสินค้าที่เราต้องลองใช้อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าอ่ะเราก็ถามคนขายก่อนว่า ลองได้ไหมถ้าลองได้เราลองเสร็จแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันไม่สวยมันไม่เหมาะมันใส่ไม่ได้เราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ซื้อนะคะตรงนี้ผู้ที่ขายก็ต้องเข้าใจในสิทธิที่คุ้มครองผู้บริโภคตรงนี้เราอย่าใช้ความเกรงใจผู้ขายแล้วก็ ตัดสินใจซื้อของที่มันไม่จำเป็นหรือซื้อมาแล้วก็ใช้แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ค่ะสิทธิในข้อที่3นะคะก็จะเป็นสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการค่ะสิทธิข้อนี้นะคะก็คือว่าสินค้านั้นจะต้องมีมาตรฐานไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกายเราหรือทรัพย์สินของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปโภคหรือบริโภคอย่างเช่นว่าการโดยสารรถเมล์รถประจำทางอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเราก็ต้องได้รับความปลอดภัยในการขึ้นรถนะคะหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือเครื่อง ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างเช่นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆซื้อมาแล้วนะคะต้องปลอดภัยในชีวิตค่ะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำศัลยกรรมการเสริมความงามรวมถึงการที่พบแพทย์เพื่อรักษาพยาบาลเราก็ต้องได้รับความปลอดภัยในการใช้บริการค่ะ ในเรื่องของสิทธิที่ได้รับความปลอดภัยในการใช้บริการนี้นะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นสิทธิที่จะเน้นในเรื่องของความสะอาดเรื่องของความปลอดภัยเรื่องจากผลิตภัณฑ์แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆรวมถึงสุขภาพและความปลอดภัย ซึ่งจะเป็นปัญหาสำคัญของผู้บริโภคมันก็จะมีการออกกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็ตั้งเป็นคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคนั้นได้รับอันตรายจากสินค้าและบริการองค์การที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องสิทธิทางด้านความปลอดภัยของผู้บริโภคเนี่ยก็จะมี2องค์กรสำคัญนะคะก็คือองค์การคุ้มครองผู้บริโภคและก็องค์การอาหารและยาค่ะอันนี้ก็อยากให้นักเรียนได้รู้จักแล้วก็ทำความรู้จักแล้วก็ใช้ สององค์กรนี้ในการที่จะคุ้มครองสิทธิของตัวเราให้มากยิ่งขึ้นค่ะสิทธิข้อที่4ค่ะก็จะเป็นสิทธิในเรื่องของการได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาเรื่องของการทำสัญญาเนี่ยนักเรียนบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวของนักเรียนเพราะทุกวันนี้นักเรียนไม่ได้แบบไปทำสัญญาที่จะซื้อจะขายอะไรอย่างไรนะคะแต่อนาคตก็เป็นเรื่องไม่แน่และที่สำคัญพ่อแม่ผู้ปกครองของเรานะคะก็อาจจะต้องไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้อย่างน้อยเราเรียนรู้เรื่องนี้ไว้เพื่อที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือคนใกล้ชิดของเราในเรื่องของการทำสัญญาต่างๆแต่จริงๆแล้วครูจะบอกเลยนะคะว่านักเรียนอาจจะเคยเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างไปแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้อย่างเช่นสัญญาการซื้อโทรศัพท์มือถือสัญญาในเรื่องของการซื้อซิมอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็มันจะต้องมีรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับตัวของสัญญาค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีการคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาในวันนี้ครูก็มีตัวอย่างในเรื่องของความเป็นธรรมในการทำสัญญาที่อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ลองดูแล้วก็ลองคิดตามครูไปนะคะว่า ในการที่จะทำสัญญาเนี่ยเราควรจะต้องมี ข้อสังเกตหรือดูอะไรอย่างไรอย่างวันนี้ครูเอาเรื่องของการซื้อคอนโดนะคะมาให้นักเรียนได้ลองดูค่ะอันแรกเลยนะคะก็เป็นสัญญาจองก่อนนะคะเป็นสัญญาแรกที่จะอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับทุกคนก็ได้นะคะเมื่อผู้ซื้อเนี่ยตกลงใจที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ยต้องมีการวางเงินจองเอาไว้ก่อนซึ่งสัญญาจองเนี่ยจะระบุเงื่อนไขให้ผู้ซื้อเนี่ยว่าต้องผ่อนดาวกี่งวดอะไรไปเรื่อยๆนะคะสัญญาตัวที่2ก็จะเป็นสัญญาที่ จะซื้อจะขายจะเป็นสัญญาที่เป็นกฎหมายบังคับว่าจะต้องทำแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเรื่องของบ้านเป็นเรื่องใหญ่นะคะทานโทษนะคะข้อ2เนี่ยเป็นสัญญาที่กฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำนะคะข้อที่2เนี่ยไม่ได้บังคับว่าต้องทำแต่ในชีวิตจริงของเราเนี่ยเขาบอกเรื่องบ้านเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เพราะนั้นรวมถึงการที่บอกว่าเราจะต้องขอสินเชื่ออะไรต่างๆด้วยเพราะนั้นก็ทำให้เกิดเป็นสัญญาในเรื่องของการจะซื้อจะขายเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ประเด็นที่3เป็นสัญญาที่กฎหมายบังคับให้ทำโดยมีชื่อทางการว่าหนังสือสัญญาขายที่ดินนะคะโดยจะเซ็นในวันที่ เซ็นสัญญาในวันที่เราจะโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของเรานะคะซึ่งสัญญาฉบับสุดท้ายเนี่ยเป็นสัญญาที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่ามันจะเป็นกรรมสิทธิ์ในตัวบ้านนั้นของเรานั่นเองค่ะเพราะนั้นเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นตัวอย่างให้ง่ายๆเลยว่าแค่เราจะซื้อบ้านซื้อคอนโดสักหนึ่งหลังหนึ่งครั้งเนี่ยมีสัญญาอยู่ตั้ง3ตัวและนักเรียนก็ต้องอ่านทุกข้ออ่านโดยละเอียดนะคะแล้วก็ในข้อสัญญาต่างๆนั้นขอบอกเลยค่ะตัวหนังสือมันจะตัวเล็กๆหน่อยเราก็ต้องใจอ่านทุกบรรทัดก่อนที่จะลงชื่อลงมือลายมือชื่อของเราเพื่อจะซื้อจะขายในสัญญานั้นๆนะคะและในวันนี้ครูก็มี ลิงก์ของเว็บไซต์นะคะให้นักเรียนลองจดไปหรือถ่ายรูปไว้นะคะเก็บเว็บไซต์เหล่านี้ไว้ค่ะเอาไว้ติดตามแล้วก็เข้าไปอ่านรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญาเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเปรียบนะคะวันนี้ด้วยเวลาของเราเนี่ยอาจจะมีไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็จะให้นักเรียนได้กลับไปศึกษานอกห้องเรียนนอกเวลาเรียนนะคะนักเรียนจดชื่อเว็บไซต์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปศึกษาต่อในเรื่องของการที่เราจะไม่เสียเปรียบในเรื่องของการทำสัญญาค่ะ รวมถึงสัญญาของเรื่องของการกู้เงินด้วยนะคะเราก็เข้าไปดูรายละเอียดได้จากเว็บไซต์นี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ อีกหนึ่งสิทธิค่ะเป็นสิทธิสำคัญมากๆสำหรับผู้บริโภคเลยก็คือสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายค่ะจากประเด็นข้อที่ 1 2 3 4 ของสิทธิการคุ้มครองผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเราอาจจะได้สินค้าที่ไม่ปลอดภัยสินค้าที่เป็นอันตรายต่างๆหรือได้รับความไม่เป็นธรรมในการทำสัญญาต่างๆค่ะข้อที่5เนี่ยค่ะจะเป็นข้อที่จะเป็นการได้รับพิจารณาและชดเชยความเสียหายจากการโดนละเมิดสิทธิ์จากข้อ 1 2 3 4 ที่ผ่านมานั้นนะคะซึ่งในเรื่องของการได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายนั้นนะคะมันก็จะมีรูปแบบในเรื่องของการพิจารณาก็คืออันที่1ก็จะเป็นลักษณะเรื่องของการป้องกันโดยภาครัฐและเอกชนจะเป็นการออกกฎหมายพิทักษ์ผู้บริโภคซึ่งจะเป็นนกลไกในการบังคับให้ใช้กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคควบคู่ไปด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นการเอากลับคืนมาแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดให้ดีกว่าเดิมนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดบทลงโทษบทกฎหมายต่างๆที่จะคุ้มครองผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่ะก็จะมีสินค้าแล้วก็บริการที่อยู่ในตลาดมากมายที่ เมื่อเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็ทำให้เกิดความเสียหายทางด้านทรัพย์สินด้วยจิตใจด้วยแล้วก็อาจจะไปส่งผลถึงสุขภาพร่างกายด้วยทุกอย่างเราสามารถร้องเรียนได้แต่มันจะมีกฎหมายบังคับนะคะเราก็จะสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดต่างๆตรงนี้ได้นะคะจากภาพที่ครูนำมาให้ดูเนี่ยค่ะจะเป็นภาพตัวอย่างของสินค้านะคะของครีมเพอร์ลี่ซึ่งจะมีกลุ่มคนที่ เขาเรียกว่าโดนละเมิดสิทธิ์นะคะแล้วกลุ่มนี้ก็ได้รวมตัวกันไปร้องเรียนเพื่อที่จะ รับค่าชดเชยความเสียหายของการใช้ครีมตัวนี้แล้วทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพนะคะ สิทธิที่เราจะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายนั้นนะคะเราก็อาจจะร้องเรียนไปที่สายด่วนสคบค่ะ1166นะคะเป็นสายด่วนที่เข้าไปร้องเรียนง่ายที่สุดในขณะนี้ เอกสารประกอบในการที่เราจะเข้าไปร้องเรียนก็จะมีประกอบไปด้วยเรื่องของสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนรายละเอียดต่างๆเรื่องของใบเสร็จที่เราไปซื้อสินค้าต่างๆนะคะแล้วเราก็นำเอกสารทุกอย่างที่เราเตรียมนั้นไปยื่นให้กับสคบซึ่งช่องทางในการยื่นนั้นนะคะก็ยื่นแบบทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้หรือทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะแล้วสคบก็จะไปดำเนินการใช้เวลาดำเนินการไปประมาณ 15-30 วันแล้วเขาก็จะแจ้งไปที่ผู้ประกอบการเรียกผู้ประกอบการสินค้านั้นเข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วก็พูดคุยกันนะคะแล้วก็ถ้าไกล่เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการชดเชยค่าเสียหายให้กับผู้บริโภคค่ะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเรารู้จักสิทธิ์ของผู้บริโภคไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่สำคัญของผู้บริโภคค่ะคือเราต้องรู้จักใช้สิทธิของผู้บริโภคสิทธิ5ข้อที่เรามีเราต้องใช้ต้องเป็นผู้บริโภคที่รู้จักใช้สิทธิ์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้บริโภคเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ในอีกหลากหลายมุมมองนะคะในเรื่องของการทำตัวเราให้รู้จักหน้าที่ของการเป็นผู้บริโภคที่ดีใช้สิทธิ์ในการ เป็นผู้บริโภคนะคะหน้าที่แรกเลยที่สำคัญในเรื่องของการที่เราจะซื้อจะใช้สินค้าเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยต้องตรวจสอบฉลากสินค้าเรื่องของราคาแล้วก็ปริมาณให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไม่หลงเชื่อคำโฆษณาของสินค้าโดยเฉพาะไอ้โปรโมชั่นอะไรต่างๆ big sale ต่างๆหรือคุณภาพที่มันเกินจริงต่างๆค่ะแล้วก็ถ้าเราต้องทำสัญญาสัญญาเป็นการผูกมัดนะคะด้วยการลงลายมือชื่อก็ต้องมีการตรวจสอบตัวหนังสือตัวอักษรและภาษาที่ใช้ให้รัดกุมต่างๆนะคะเพราะนั้นเราต้องศึกษาสิ่งที่ควรระวังสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่เราจะทำสัญญาแล้วก็ลงลายมือชื่อต่างๆด้วยในวันนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเราก็คือเรื่องของการลงลายมือชื่อในการรับรองสำเนาบัตรประชาชนซึ่งเราจะได้ยินข่าวที่มีการเอาสำเนาบัตรประชาชนของเรานั้นไปใช้ซื้อของไปใช้ทำธุรกรรมต่างๆมากมายเลยเพราะนั้นเราต้องมีวิธีการที่จะเขาเรียกว่า เป็นการลงลายมือชื่อที่สำเนาบัตรประชาชนของเราให้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่โดนเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะคะวิธีการก็ไม่ยากจนเกินไปนักเรียนดูภาพตามครูไปนะคะในที่สำเนาบัตรที่ตัวบัตรของเราเนี่ยค่ะเราก็จะมีการขีดเส้นไปแล้วก็จะเขียนชื่อกำกับของเราว่าใช้สำหรับทำอะไรนะคะใช้สำหรับในเรื่องของจุดๆเท่านั้นแล้วก็ลงวันที่ปีพ.ศ.ให้เรียบร้อยแล้วก็ลงลายมือชื่อของเราและที่สำคัญนะเขาบอกว่าให้ใช้ปากกาสีดำในการเซ็นรับรองสำเนานะคะเพราะว่าพวกมิจฉาชีพก็จะเอาไปใช้ไม่ได้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือข้อตกลงต่างๆที่ต้องมีผลบังคับใช้เราต้องทำเป็นหนังสือนะคะแล้วก็ลงลายมือชื่ออย่าพูดกันด้วยปากเปล่าพอถึงเวลาเราจะไปบอกเขาว่าก็วันนั้นเฮียบอกว่าแบบนี้วันนั้นเฮียบอกว่าเปลี่ยนได้วันนั้นเฮียบอกว่าเนี่ยใช้ไม่ได้ยังไงก็เอามาคืนได้แต่เราไม่มีเอกสารรับรองพอถึงเวลาจริงๆมันก็ไม่สามารถจะเอาไปอ้างอิงได้นะคะและที่สำคัญผู้บริโภคก็ต้องเก็บหลักฐานต่างๆทั้งหมดในการที่เราซื้อสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบเสร็จเรื่องของแชทข้อความออนไลน์เรื่องของการตกลงราคาต่างๆเราต้องแบบแคปหน้าจอเก็บรายละเอียดต่างๆไว้หมดเพื่อประกอบในเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหายเมื่อเราจะใช้สิทธิของผู้บริโภคค่ะเพราะนั้นเมื่อเรารวบรวมเอกสารอะไรต่างๆได้เราจำเป็นต้องร้องเรียนเราก็ไปร้องเรียนที่หน่วยงานที่ดูแลโดยตรงในเรื่องที่เราจะไปร้องเรียนนั้นอย่างเช่นว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะเพราะฉะนั้น หน้าที่ของผู้บริโภคที่สำคัญก็คือเราต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็ต้องศึกษาข้อมูลข้อตกลงเกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้าและก็บริการที่จะซื้อให้เข้าใจชัดเจนก่อนแล้วก็ถูกต้องก่อนแล้วก็ถึงจะตัดสินใจเลือกซื้อจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังแล้วก็จะได้ที่จะต้องไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการต้องไปร้องเรียนสิทธิต่างๆอีกนะคะก่อนที่เราจะจ่ายเงินก่อนที่เราจะรับสินค้าตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าใช่สินค้าที่เราเลือกซื้อหรือไม่นะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเราชี้ไปหนึ่งอย่างแต่พอใส่ถุงกลับมาบ้านมันได้อีกหนึ่งชิ้นกลับมาตรงเนี้ยเราก็ต้องตรวจสอบเป็นหน้าที่ของตัวเราในฐานะผู้บริโภคที่ต้องดูแลตัวเราเองค่ะเพราะนั้นแล้วก็พอเราซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะคะอย่างที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะสิ่งที่เราต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานในเรื่องของการซื้อสินค้า ก็คือเรื่องของใบเสร็จนะคะอย่าเพิ่งรีบทิ้งบางคนซื้อสินค้าเสร็จก็ขยำขยำใบเสร็จทิ้งลงถังเลยพอเกิดปัญหาขึ้นมาเราไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะใบเสร็จของสินค้าเป็นสิ่งสำคัญมากๆตอนเก็บไว้ก่อนจนกว่าสินค้าที่เราซื้อมานั้นไม่มีปัญหาแล้วเราค่อยเก็บไปทิ้งลงถังขยะเป็นในลำดับถัดไปค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราเรียนรู้ในเรื่องของสิทธิผู้บริโภคแล้วก็หน้าที่ของผู้บริโภคนั้นนะคะวันนี้ครูก็มีคำถามชวนคิดที่จะให้นักเรียนได้กลับไปทบทวนในเรื่องที่เรียนรู้แล้วก็ ศึกษาตัวเองกับครอบครัวนักเรียนว่านักเรียนหรือบุคคลในครอบครัวของนักเรียนน่ะ ใครเคยโดนละเมิดสิทธิในเรื่องของการบริโภคบ้างแล้วนักเรียนได้ดำเนินการอะไรไปบ้างนะคะข้อที่2จากการเรียนรู้เรื่องของสิทธิผู้บริโภคและหน้าที่ของผู้บริโภคไปแล้วนั้นนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างค่ะเพราะนั้นเรื่องของสิทธิผู้บริโภคกฎหมายเขามีให้คุณ คุณก็ต้องรู้จักใช้สิทธิและหน้าที่ของตนเองเพื่อการคุ้มครองตัวเองเพื่อความสุขแล้วก็การที่จะเป็นผู้บริโภคที่เรียกว่าฉลาดที่จะดูแลตัวเองครอบครัวและสังคมค่ะสำหรับคาบเรียนนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเราพบกันในคาบเรียนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
กสิภพเพื่อน
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน